พี่ต้องคะวันนี้เริ่มงามยามดีค่ะได้เริ่มบวงสรวงละครรักเร่ค่ะ
ครับ ครับผมก็เป็นวันที่ดีๆอีกวันหนึ่งครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทั้งหมดแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณมากที่มาในวันนี้นะครับวันบวงสรวงละครเรื่องรักเร่ก็ตอนนี้ก็เตรียมการเรียบร้อยแล้วครับก็คงจะเปิดกล้องในเราปลายเดือนนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ
เรื่องราวความเข้มข้นของละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
รักเร่เป็นบทประพันธ์ของคุณโสภาคสุวรรณซึ่ง สี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ยยังไม่มีใครทำเพราะว่าเรื่อง ตัวละครน้อยมากตัวละครเดินเรื่องในตัวละคร ห้าหก ตัวแล้วก็อยู่ที่เมืองนอกเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ วงการทูตซึ่งโอกาสที่ผู้คนจะจะเข้าไปใกล้ชิดหรือทำความเข้าใจกับเรื่องเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คงจะยากแล้วก็ตัวละครน้อยแล้วก็ เดินเรื่องอยู่ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยสี่สิบ ปีมาแล้วกลายเป็นเรื่องโรแมนติกที่ แฟนๆของแฟนๆนิยายของคุณโสภาคเนี่ยตามดูอยู่ว่าจะมีใครเอามาทำนะครับตอนนี้ก็ได้โอกาสเหมาะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เราอยากได้รสชาติใหม่ๆในละครด้วยก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่น่าจับตานะครับที่ช่องเจ็ด ยอมให้ทำเรื่องนี้นะครับก็มีการปรึกษากันหลายหลายเป็นปีอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้บทประพันธ์เรื่องนี้แบบอยู่กับช่องเจ็ดมาหลายปีแล้วจริงๆมาพร้อมๆฟ้าจดทรายซึ่งเป็นบทประพันธ์เดียวกันกับคุณของคุณโสภาคสุวรรณนะครับคุณโสภาครักรักบทประพันธ์สองเรื่องนี้มากแล้วก็ อยากให้ทำเป็นละครหรือภาพยนตร์ซึ่ง ฟ้าจดทรายได้ทำไปแล้วทีนี้ก็มารอรักเร่ล่ะซึ่งจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะครับคิดว่ากลางปีหน้าได้ดูกันละ
พระนางคู่นี้ครับพี่ต้องครับพูดถึงออกความฝันนะฮะ
มีตัวละครหลักอยู่สี่ตัวที่เป็นที่ที่ที่เป็นคนที่เดินเรื่องนะครับคือ วายูนนะครับ นางเอกนะครับวายูนเป็นสาวไทยคนเดียวนะครับในเรื่องที่ที่มุมานะเรียน ด้านการแปลภาษาจนจบแล้วก็ทำหน้าที่ใน ยู เอ็น นะครับ อีกคนนึงคือท่านทูตดอกเตอร์รามินนะครับ ท่านทูตพระเอกไปเป็นเลขาทูตที่ออสเตรียนะครับเข้าไปใหม่ๆก็ต้อง ในช่วงเวลาที่ยังไม่ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่เนี่ย ท่านทูตเนี่ยให้เลขาทูตคือพระเอกเราเนี่ย ทำความรู้จักประเทศออสเตรียผ่านทางนักศึกษาไทยที่นั่นนะครับก็คือนางเอกความสัมพันธ์เริ่มต้นตรงนี้ขณะที่นางเอกมีเพื่อนรักอยู่สองคนคือนิโคลายนิโคลายคนนี้นะครับอาร์ตอัษฎานะครับอาร์ตอาจจะเล่นเป็นนิโคลายเป็นนักศึกษารัสเซียเหมือนกันนะที่ไปเรียนที่เวียนนาแล้วก็ไฮดี้ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันอยู่ roommate ด้วยกันนะครับสามคนนี้คือวายูนไฮดี้แล้วก็แล้วก็ นิโคลาอยู่ด้วยกันที่เวียนนานะครับในสภาพที่นักศึกษาที่ไม่ได้มีทุนมากมายอะไรนะค่อนข้างจนด้วยซ้ำไปนางเอกน่าสงสารที่สุดอยู่ห้องใต้หลังคาซึ่งราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็ใช้เงินอย่างกระเบียดกระเสียนมากนะครับการทำงานเป็นเป็นปล้ามแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยก็เป็นงานหนักของเธอเอ่อเธอมาเจอท่านทูตในวันที่ท่านทูตมารับตำแหน่งนะครับท่านเลขาทูตมารับตำแหน่งความสัมพันธ์เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับนะครับแล้วก็ เรื่องก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยพลัดพรากจากกันนะครับแล้วก็ต้องตามหากันนะครับ รักเร่จึงเป็นความหมายที่ คนรักนะครับต้องตามต้องต้องเร่ตามหาความรักของตัวเองให้เจอให้ได้ครับย่อๆแค่นี้ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวขึ้นย่อแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวอีกยาวมากโอเคโอเค
ย่อแล้ว
พี่อ๋องคะโคจรมาเจอกับแพนเค้กอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อีกครั้งหนึ่งครับก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นกับน้องแพนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้รับเลือกให้เล่นเรื่องรักเร่เรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ทำใช่ไหมครับต้องขอบคุณพี่ต้อด้วยที่ที่ให้โอกาสได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
ส่วนน้องแพนล่ะคะเรื่องนี้ต้องเป็นหญิงแกร่งพอสมควรเลย
ค่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แปลกไปจากที่มีโอกาสได้ได้รับเล่นนะคะก็ต้องขอบคุณคุณน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ขอบคุณป้าต้อด้วยนะคะที่ให้โอกาสดีๆตรงนี้ค่ะ
พี่อัดล่ะครับ
โอ้ยนะไม่ได้กลับมาเพิ่งจะกลับมาเล่น
ครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเมืองไทยมากขึ้นครับก็ดีใจมากที่คุณน้ำผึ้งติดต่อมาแล้วพี่ต้อด้วยพี่ต้อด้วยครับรู้สึกว่าไม่ได้เจอพี่ต้อมานานมาก
ล่าสุดอาร์ตเล่นกับพี่ต้อเรื่องกุหลาบเล่นไฟเมื่อสิบเท่าไหร่สิบสิบโอ้ยิ่งพูดอย่าพูดเลยพอเริ่มเริ่มเสร็จปุ๊บอย่านานมากนะแต่ตอนนั้นตอนนั้นอาร์ตเล่นกุหลาบเล่นไฟกับพี่ต้อนะครับเล่นไว้เมื่อปีสี่ห้าสี่หกประมาณนี้อุ้ยนานแล้วอย่าไปอย่าไปคิดถึงมันสิบปี
เป็นไงบ้างคะพี่อาร์ตได้กลับมาร่วมงาน
ดีใจครับจริงๆก็คิดถึงเมืองเมืองไทยมากเหมือนกันครับ
ค่ะส่วนงานละครค่ะ
งานละครคือปีที่แล้วก็รับรับเริ่มรับละครมากขึ้นครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาอยู่ช่องเจ็ดด้วยครับ
ค่ะคุณพี่สาวนะคะเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องขอบคุณคุณน้ำผึ้งแล้วก็พี่ต้อด้วยนะคะจริงๆกับป้าต้อเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาหลายรอบนะคะเหมือนจะได้จะได้เล่นด้วยกันก็เรื่องนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานกันก็ดีค่ะก็กับน้องแพรเนี่ยเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนมาทำงานช่องเจ็ดใหม่ๆแล้วค่ะว่าเฮ้ยเราน่าจะได้เล่นด้วยกันสักเรื่องผ่านไปกี่ปีนะแพนสิบปีเกือบสิบปีก็ในที่สุดได้กลับมาเจอกันค่ะ
จริงๆเป็นความภาคภูมิใจอยากให้พูดถึงพระองค์
ก็ ตอนที่คุณน้ำผึ้งบอกว่า คนที่เล่นเป็นน้าของนางเอกเนี่ยก็จะรับบทโดย พระองค์โสมนะครับเราก็บอกว่าพระองค์จะจะส่ง ให้ให้เกียรติละครแบบได้ได้ได้มารับรับบทอันนี้จริงๆเหรอคุณน้ำผึ้งก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ทรงศึกษาบทนะแล้วก็บอกว่าให้ทำอะไรก็จะทำนะครับท่านจะรับบทเป็นคุณน้าพร้อมจิตน้าของนางเอกข้าราชการสี่แปดนะครับแล้วก็ดูแลนางเอกมาตั้งแต่เด็กเพราะว่านางเอกเนี่ยกำพร้าพ่อแม่เพราะประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เธอยังเด็กๆน้าพร้อมจิต ไม่มีลูกจึงรักวายุนเหมือนลูกสาวตัวเองแท้ๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ส่งเสียเรื่องเงินทองนะครับให้ให้นางเอกได้เรียนจนกระทั่งจบด็อกเตอร์ที่เวียนนา
ต้องมีกดดันไหมคะกับการที่จะต้องมาทำงาน
อืม ก็คงเหมือนการทำงานละครทุกเรื่องเห็นว่าก็ต้องประณีตมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ตัวเรื่องเองเราก็ต้องรักษาคุณภาพของของเรื่องเอาไว้มีแฟนหนังสือตามอยู่เยอะแล้วก็เอ่อเอ่อได้ได้กำกับพระองค์ท่านนะครับแต่พระองค์เชื่อมั่นว่าพระองค์ท่านมีพระปรีชาสามารถพระองค์ท่านชอบการชอบงานละครอยู่แล้วแล้วก็ทรงโปรดทอดพระเนตรละครละครเวทีแล้วก็ได้ทรงร่วมแสดงละครเวทีมาแล้วซึ่งอันนั้นแบบงานยากผ่านไปแล้วตรงนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับ
แฟนเราจะตื่นเต้นไหมคะการที่จะได้เข้าฉาก
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณน้ำผึ้งแล้วก็ป้าต้อบอกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น
อืมอืมต้อง
ใช้คำราชาศัพท์คือคือเป็นเป็นเกียรติอย่างสูงมากๆค่ะที่เป็นพระกรุณาธิคุณอย่างสูงค่ะ
อืมเป็นพระกรุณาธิคุณที่ที่ที่ได้ส่งจะเล่นกับพวกเรานะครับได้เล่นละครได้ร่วมงานกัน
ค่ะ ที่มีโอกาสได้ได้ร่วมกับท่านด้วยนะคะ ก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม นี่เป็นครอบครัวเดียวกันพระองค์ด้วยนะเป็นหลานเป็นหลาน
เรื่องนี้ต้องต้องถ่ายทำต่างประเทศนิดนึง
ครับไปดู location มาแล้วครับตอนแรกถ้าถ้าถ้าในกำหนดเดิมถ่ายเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราคงจะหนาวมากไปนิดนึงแล้วก็กลางวันสั้นก็คงจะได้งานไม่ครบก็เลยตัดสินใจว่าข้ามไปข้ามไปพฤษภาคมปีหน้าที่จะไปถ่ายเก็บที่ที่เวียนนาทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะดีตรงที่อากาศดีนะครับอุ่นขึ้นมาหน่อยบรรยากาศสวยมีดอกไม้ดอกไร่เต็มประเทศแล้วก็ไม่หนาวมากไม่งั้นจะเจอแต่หิมะขาวขาวไปหมดนะครับแล้วก็ดีที่กลางวันยาวสามทุ่มแล้วพระอาทิตย์เพิ่งตก <laughs> ดีทำงานกันสนุกเลย ใช่ไหมหกโมงเช้าสว่างแล้วสามทุ่มมืด <laughs> ทำงานกันเข้าไป
เอออ่างั้น
เพราะว่าตอนนี้มาหกโมงมันก็มืดแล้วใช่ไหมไปทำไมนะนะเสียเวลา
งั้นให้ฝากหน่อยละกันค่ะพี่ต้อความสนุกความเข้มข้นของละครรักเร่ค่ะ
ก็บทประพันธ์เป็นบทประพันธ์คลาสสิกนะครับขึ้นหิ้งมาตั้งสี่สิบปีแล้วจะได้เห็นเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็สนุกแล้วก็เรื่องมีเนื้อหาสาระเรียกว่าน่าติดตามอย่างยิ่งเลยและที่สำคัญเป็นงานของช่องเจ็ดนะครับอันนี้ปีหน้าได้ดูกัน